คิ้วแบบนี้ใส่ปีกนกของ Profender ลาย วี เอฟ ศูนย์ สาม สี่ แล้วก็นะครับปรับตัวนี้แล้วกดเซตได้นะครับสวัสดีครับพบกับอาร์ตนะครับผมวันนี้จะพามาชมรถจาก เอฟ ซี จากตรังนะครับเป็นในส่วนของตัว Everest รุ่นสปอร์ตนะครับรุ่นนี้จะอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดพัน บาทนะครับแต่ว่าตัวนี้เพิ่มในส่วนของตัวแพ็กเกจเข้าไปด้วยนะเพิ่มแพ็กเกจเข้าไปในส่วนของตัวระบบ Adaptive Cruise Control นะครับแล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่น้องเลือกเป็นตัวสีดำนะครับแล้วก็เปลี่ยนกระจังหน้าในส่วนของตัว เอฟ โอ อาร์ ดี ตัวนี้สามารถเลือกได้สองสีนะครับมีสีดำเงาสีดำด้านตัวนี้คุมโทนด้วยสีดำเงานะครับเพื่อให้เข้ารับกับตัวสีรถที่เป็นสีดำนะครับเป็นตัวชุด Victor วี ทู นะครับตัวนี้สามารถเลือกได้มีทั้งหมดสอง สองรุ่นนะครับมีรุ่น วี หนึ่ง และ วี สอง ตัว วี สอง ก็จะเป็นในส่วนตัวคิ้วแบบนี้นะครับเพื่อเพิ่มในส่วนตัวมิติของรถเพื่อให้ดูโฉบเฉี่ยวและดูน่าขับขี่มากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ทำการดัดแปลงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเพื่อให้กับ feeling ในการขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นก็คือใส่ชุดโหลดสองนิ้วตัวชุดโหลดเนี่ยได้ปรับทำการปรับเปลี่ยนโช้คอัพคอยล์สปริงนะครับที่โหลดปรับสตาร์ทปรับเกลียวลดทรงสองนิ้วใส่ปีกนกของ Profender เพื่อปรับมุมองศาในเรื่องของการลดระดับของตัวรถลงเพื่อสมรรถนะในการขับขี่และลดการกินหน้ายางด้วยนะครับตัวนี้ใส่ตัวล้อเป็นล้อ Wake Force นะครับลาย วี เอฟ ศูนย์ สาม สี่ แล้วก็รัดด้วยยางของ Toyota Open Country นะครับซีรีส์ยางที่ สอง หก ห้า ห้า สิบ นะครับ อาร์ ยี่สิบ นะครับมันจะแก้มจะเตี้ยนิดหนึ่งนะครับจะได้ feeling ในการขับขี่ในเป็นแบบสายมุดสายลุยนะครับก็อาจจะ ไม่ได้นิ่มนวลมากนักนะครับแต่ว่าด้วยชุดโช้คของ Profender ตัวนี้ช่วยในเรื่องของสมรรถนะในการวิ่งแล้วก็การให้ตัวได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ รถที่วิ่งได้เร็วแล้วก็จะมีในส่วนตัวจานเบรกชุดเบรกของ Panamera ยี่สิบ แซด นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นคาลิเปอร์หก pot หน้าหลังสี่ pot พร้อมเบรกไฟฟ้าครับจานหน้าหน้าสี่ร้อยสิบด้านหลังอ่าสี่ร้อยเซนเอสี่ร้อยมิลนะตัวนี้จะมีในสองตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับเข้าซองนะครับเข้าในที่แคบเข้าจอดฉุกเฉินต่างๆเนี่ยมองรถได้รอบคันได้เลยนะครับตัวนี้ก็คุมโทนด้วยสีดำนะครับติดตัวรถดำเงานะครับมือจับดำด้านพวกนี้ดำด้านทั้งหมดใส่ชุดล้ออะไรต่างๆให้เรียบร้อยนะครับก็ด้านหลังนะครับด้านหลังก็มีในส่วนตัวไฟ signature ของเขาอยู่แล้ว นะครับด้านล่างก็ใส่ในส่วนของตัวชุด Victor ให้อยู่ในชุดแพ็กเกจให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนตัวประตูหลังนะครับประตูหลังสามารถใช้ระบบ เปิดด้วย รีโมทได้ นะครับหรือจะใช้เป็นในส่วนของระบบ kick sensor ก็ได้นะครับตัวนี้ก็เปิดด้วยระบบไฟฟ้าสามารถปรับความสูงต่ำได้นะครับสมมติว่า ผู้ใช้งานเนี่ยสรีระไม่ได้สูงมากสามารถปรับปรับค่าในเรื่องของการใช้งานได้นะครับปรับตรงนี้แล้วกดเซตได้นะครับเดี๋ยวถ้าไม่เข้าใจไงปรึกษากับที่ปรึกษาด้านการขายได้ในเรื่องของการปรับตั้งนะครับ ตัวนี้อยู่ในส่วนของตัว หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดพัน บาทสำหรับรุ่นสปอร์ตขับสองนะครับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับแล้วก็มาที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าสี่ร้อยห้านิวตันเมตรสำหรับสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังสนใจรถนะครับแล้วก็อยากหล่ออยากเท่แบบนี้ติดต่อเข้ามาได้นะครับกับที่ Art Ford พระนครเกษตรนวมินทร์เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก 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 หนึ่ง หรือคลิกลิงก์ส่งข้อความแชททักแชท inbox มาได้นะครับ add ไลน์ก็ได้สำหรับหน้าเดี๋ยวจะมีรถเท่ๆคันไหนมาให้ชมอีก แล้วพบกันใหม่ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ